ครับวันนี้ผมพามาอยู่ในงานอาชีวะท้าแต่ง แซด ปีสองนะครับด้านหลังนี้นะครับโช้คอัพ Explorer นะครับเป็นสปอนเซอร์หลักในเรื่องของการ set up ช่วงล่าง ต้องบอกก่อนว่าใช้ช่วงล่างและโช้คอัพของ Explorar ทั้งหมดนะครับในการตกแต่งตามแบบสไตล์ของนักศึกษานะครับที่ได้คอนเซปต์มาว่าจะทำยังไงให้เป็น Z ใน Edition ที่สุดนะครับว่าใครจะชนะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมไปครับสวัสดีครับ ตอนนี้ที่เรามาในเรื่องของงานวันนี้เราเตรียมมายังไงบ้างครับตัวติด
ในการโหลดแต่งแต่งให้ตอบโจทย์กับทางงานครับ
อ่า ครับ
คือในชื่องานก็คืออาชีวะท้าแต่งเซตเราเลือกคอนเซปต์ในการตกแต่งคือแต่งให้เซตให้เซตตามคอนเซปต์ของงานครับโหลดหน้าสามนิ้วครับ
อ่า โหลดหลังโหลด
โหลดหลังห้านิ้ว
หลังห้านิ้วนะครับโอ้โหอันนี้คือยังใช้งานได้ปกตินะครับ สวยแน่นะครับวิ่งได้จริงนะครับอ่าโอเคครับยังไงขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอนเซปต์ของน้องอาชีวะอีกหนึ่งทีมเป็นยังไงนะครับเรามากันเรื่อยๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับคอนเซปต์การแต่งรถนะครับในงานวันนี้ของอาจารย์กับทีมน้องๆเป็นยังไง
เอ่อคอนเซปต์ทีมเราของครั้งนี้นะครับจะเป็น Black Out ครับจะเน้นไปทางหน้าของความดำแดงและขาวครับ
อืมก็คือโทนดุดันเลยอ่า
แล้ว ใช่ครับเป็นดุดันโฉบเฉี่ยวเลย
คอนเซปต์รถประมาณเท่าไหร่ครับโหลดตอนนี้
เอ่อคอนเซปต์รถของเราเป็นรถแนวกระบะซิ่งครับที่โหลดหน้าหน้าสองหลังห้าครับแล้ว
อ่า หน้าสองหลังห้าเหมือนกัน
ตัวสติกเกอร์ของเราก็จะมีความเป็น Z Edition ผสมกับเอ่อสัตว์ของที่เราภูมิใจเสนอครับก็คือนกอินทรีครับ
อ่า ไงขอบคุณอาจารย์ครับกับน้องๆด้วยครับผมครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเรื่องการประกวดตอนนี้ครับน้องๆทำมาคอนเซปต์เป็นยังไง
ผมจากไซเซกดีไซน์วิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้องสุพรรณบุรีครับคือเราแต่งออกมาสไตล์
อ่า อ่าสอง
cross country ครับที่สามารถใช้ได้ทุกสถานที่ครับครับ
อ๋อ ก็คือคอนเซปต์เป็นสไตล์ออฟโรดนิดๆใช่ไหมครับ cross country นะครับ
ครับ off-road cross country ครับ
ในสำหรับของโช้คเราได้โหลดลงข้างหน้า หนึ่ง นิ้ว และข้างหลัง หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ
อ่าครับแต่ยังเป็นคงสไตล์ cross country เล็กๆ แต่เป็นสเต็ปโหลดๆนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องไปดูครับว่าเป็นลักษณะยังไง ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับว่าน้องๆมาจากทีมที่ไหนเอ่ยอ่ะ
มาจากทีม พี ทีซี Neon ครับ
รบกวน
พวกเราเน้นเป็นรถใช้งานนะครับ
อ่ารถใช้งาน
แล้วก็บรรทุกได้เลยทำเป็นรถยกสูงขึ้นมาครับ
ยกสูงใช่ไหมครับ ยกสูงเท่าไหร่เอ่ยตอนนี้
นะครับ ยกสูงข้างหน้าเพิ่มขึ้นมาเป็นสองนิ้วครับ ข้างหลังก็
สองนิ้ว
เดิมๆครับ standard เลยครับ
อ่าก็คือสเต็ปใช้งานสไตล์ cross นิดๆอ่า
ความสูง ใช่ครับ จุดเด่นของพวกผมนะครับ ก็คือเน้นใช้งานแล้วก็ไปได้ทุกพื้นที่ครับเน้นใช้งานได้จริงและ
อื มครับอ่าอ่า
ดูสวยด้วย ไปแนวซิ่งได้
อ่าโอเคไงขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณครับทีมสุดท้ายทีมที่ห้าน้องแต่งมาในคอนเซปต์ไหนโอเคสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับสวัสดีครับน้องมาจากทีมไหนเอ่ยครับ
ครับขอบคุณครับ
มาจากทีมแซดนาคาทับทิมแดงจากวิทยาลัยเทคนิคเซกาครับ
เซต อ่าเซกานะครับคอนเซปต์ที่เราแต่งมาในการประกวดครั้งนี้นะครับเป็นยังไง
สไตล์ของรถกระบะซิ่งครับแล้วเป็นตัวมีพญานาคผสมผสานลงไปด้วยอะครับ
อืมก็คือเป็นเป็นโชว์เอกลักษณ์ของเรามานะครับว่าเฮ้ยรถเนี่ยพอแต่งซิ่งแล้วนะเราก็ต้องโชว์เอกลักษณ์ของของจังหวัดเรา
ใช่
โหลดหน้าสามนิ้วหลังสามจุดห้าครับผม
อ๋อโหลดหน้าสามนะครับหลัง สามจุดห้า
ครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะไปดูนะครับรูปรูปทรงรถว่าเป็นไงแต่ละคนว่าแต่ละทีมของน้องๆจัดทรงรถมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันโอเคขอบคุณมากครับน้องๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
รางวัลชนะเลิศในวันนี้ ได้แก่ ทีม ทีม Unlimit ฐานวิทย์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชลบุรีจังหวัดชลบุรี นะครับ พี่พี่สื่อมวลชนเรียบร้อยนะครับ โอเคครับและขอเสียงปรบมือให้กับ The Winner ของเราด้วยครับ เอาละเดี๋ยวให้น้องๆลงไปพักก่อนนะครับ